วันนี้ผมได้รับหนังสือจาก มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับ ในเรื่องของนโยบายเร่งเก็บภาษี ยาสูบบำรุงบำรุงท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร คือ อ่านอ่านโดยรวมแล้วก็สรุปได้ว่าตอนนี้ ทุกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพที่ไม่ได้เก็บ ภาษียาสูบบำรุงท้องถิ่นเลย ภาษีเนี่ย ซองละ หนึ่งจุดแปดหก บาทก็คือบาทแปดสิบหกสตางค์ แล้วก็มีข้อมูลที่เขาแนบมาให้เนี่ย ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรามีการเก็บภาษีบำรุงบำรุงภาษียาสูบเนี่ยบำรุงท้องถิ่นของกรุงเทพจริงเนี่ย เราจะมีรายได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเลย แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมเรื่องนี้เนี่ย ไม่มีคนทำเลยมานั่งดูกันนะครับ อ๋อการที่ กรุงเทพ ไม่ได้เก็บภาษีบำรุงท้องถิ่น ฝ่ายที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็คือบริษัทบุหรี่ที่ไม่ต้องภาษีเสียภาษีส่วนนี้ แล้วก็ยังทำให้เกิดช่องว่างให้กับบริษัทบุหรี่เนี่ย นำสินค้ามาพักไว้ที่กรุงเทพ เพราะไม่ได้ถูกเก็บภาษี ก่อนที่ร้านค้าในกรุงเทพเนี่ย จะกระจายสินค้าไปยังจังหวัดใกล้เคียงเพื่อนำไปขายต่อไปเลยทำให้กทมเนี่ยสูญเสียรายได้ด้วย และอบจ.ทั่วประเทศก็เก็บ ภาษีบำรุงท้องที่ได้น้อยเท่าที่ควร เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพ มีความพยายามผลักดันในการจัดเก็บภาษียาสูบหลายครั้งมาก แล้วก็ได้ส่งไปที่ยังกระทรวงมหาดไทย เพื่อขออนุมัติจากรัฐมนตรีแต่ปัจจุบันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ พอเห็นอะไรลางๆหรือยัง ทำทำไมทำไมผลักดันไปแล้ว รัฐมนตรียังไม่ไม่อนุมัติหรือยังไม่พิจารณาหรือหรือเพราะอะไร ก็น่าจะน่าจะเป็นพวกบริษัทบุหรี่เนี่ย ล็อบบี้ ไม่มีอะไรหรอก นะครับ และทางมูลนิธิบอกว่า ถ้าอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกำหนดนโยบายให้ทีเพราะว่าเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราเก็บภาษีได้ปีเนี่ย สองพัน กว่าล้านเนี่ย เราก็จะนำภาษีเนี่ยมาแก้ปัญหาปัญหากทมได้อีก มาแก้ไขความเดือดร้อนของชาวกทมได้เยอะแยะเลย ทั้งน้ำท่วมทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งบริการสาธารณสุขได้เยอะแยะเลย นะครับและเขาก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลตลอดเวลาด้วย ถ้าท่าน ผู้สมัครหรือผู้ว่าคนไหนเนี่ย เอ่อจะผลักดันตรงนี้อย่างจริงจัง ลงชื่อศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ รองศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเลิงฤดี ประธานนวนิช อาจารย์ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล โรงพยาบาลรามาธิบดี เนี่ยครับเนี่ยมันมีมันมันมีสิ่งดีๆขึ้นเยอะเลยพอพอเราได้ลง ลงสมัครผู้ว่ากทมเนี่ยเราได้ข้อมูลเยอะเลยนี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย เนี่ยไม่ไม่เคยรู้เลยว่าอ๋อ กรุงเทพไม่เคยได้ ภาษี ยาสูบเลย แล้วมันเนี่ย มันเป็นรายได้แท้ๆเลยเนี่ยแล้วมันมันเอามาบริหารกทมได้เยอะแยะเลยโอ้ปีละ สองพัน ล้านนี่ไม่น้อยนะ ยังไงก็ต้องร่วมกันผลักดันอย่างจริงจังอะครับ ถ้าผมไม่ได้เป็นผู้ว่าหรือใครเป็นผู้ว่าน่าจะเอาเรื่องนี้ไปรีบไปไปผลักดันให้เกิดเร็วที่สุดและทำให้ประชาชนรู้เลยว่าไอ้โม่งเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังความไม่สำเร็จของนโยบายนี่คือใคร